ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีวิธีต้มถั่วดำแบบเปื่อยเร็ว ประหยัดทั้งแก๊สประหยัดทั้งเวลามาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับถั่วดำนะคะ เราซื้อมาแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด เพื่อล้างสิ่งปลอมปนและสิ่งสกปรกออก บางทีก็อาจจะมียาฆ่าแมลงยากันรา ก็มีสารเคมีต่างๆหลงเหลืออยู่นะคะ เม็ดที่ลีบและขึ้นราก็คัดออกด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ชามหรือว่าใส่ถุงพลาสติกจะเป็นถุงซิปล็อกก็ได้นะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้เราจะนำไปแช่ในช่องฟรีซเติมน้ำลงไปให้ท่วมถั่วก็ประมาณ1ข้อนิ้วมือ จากนั้นก็นำไปแช่ในช่องฟรีซ ถ้าตู้เย็นเย็นจัดๆใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ หรือว่าให้น้ำแข็งจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ หรือจะแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ พอน้ำที่แช่ถั่วจับตัวกันเป็นน้ำแข็งแบบนี้ก็นำออกมาจากตู้เย็นแล้วพักไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำแข็งคลายตัวออกจากถ้วยเราก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ แล้วก็รอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำถั่วที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วลงไปต้มเลยค่ะ ใช้ไฟแรงสุดและใช้เวลาต้มที่ 10 นาทีดูก่อน ปิดฝาแล้วก็แง้มไว้เล็กน้อยแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาน้ำเดือดน้ำจะได้ไม่ล้นออกจากหม้อ และนี่ต้มถั่วผ่านมา 10 นาทีถั่วก็เปื่อยดีแล้วนะคะ แต่อยากให้เปื่อยกว่านี้จะต้มต่ออีกประมาณ 5 นาที เนี่ยค่ะใช้เวลาต้มถั่วดำทั้งหมด 15 นาที ซึ่งไม่เคยต้มใช้เวลาน้อยกว่านี้มาก่อนเลยนะคะ วิธีที่แช่ถั่วดำในช่องฟรีซก่อน จนให้กลายเป็นน้ำแข็งใช้เวลาน้อย ไม่เปลืองแก๊ส แล้วก็ถั่วก็นุ่มดีมากๆเลยค่ะ พอถั่วสุกแล้วก็นุ่มดีแล้วเราจะตักออกจากน้ำร้อนตอนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะปิดฝาแล้วอบถั่วต่อประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าจนกว่าน้ำต้มถั่วจะเย็น ก็จะได้เม็ดถั่วดำยิ่งนุ่มขึ้นไปอีก และถ้าอยากให้เม็ดถั่วดำมีรสชาติกลมกล่อมก็สามารถเพิ่มเกลือป่นได้ประมาณ1ช้อนชา คนให้เกลือละลายแล้วปิดฝาอบต่อ เท่านี้เราก็จะได้ถั่วดำเปื่อยๆนุ่มๆประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแก๊ส รสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วยนะคะ รสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วยนะคะ ก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูค่ะ